สำหรับแหวนตัวใหม่นะครับ ผมจะใช้หินเจียนะครับ เจียออกประมาณสักหนึ่งมิลนะครับ ทีละมิลนะครับ ถ้ามันใส่ แล้วรู้สึกว่ามันใส่แล้วมันขี่กันมันไม่สนิทก็เจียออกทีละมิลนะครับ แล้วก็ทำการใส่นะครับ ผมเจียออกไปแล้วเมื่อกี้ บางทีอะมันของเก่าผมถอดออกมาเมื่อกี้ของเก่า ของเก่ามันยังใส่ไม่สนิทนะของเก่ามันขี่กันครับ มันไม่สนิทหรอก เพราะว่ามันยาวนะครับ เราต้องไปตัดนะครับ เจียตัดออกนะครับ ก็ต้องใช้ความพยายามนิดนึง ก็ต้องดูเนี่ยขอบนี้ด้วย มันจะมีขอบเห็นไหม เนี่ยขอบนี้เห็นไหมเนี่ย ขอบนอกสุดเลย ขอบไอ้ขอบนอกสุดเนี่ย เราจะไปใส่เหล็กแอร์สปริงแก เราทำการใส่นะครับ ยัดลงไปได้เลยนะครับ มันจะอยู่ ขอบพอดีเลยนะครับ เห็นไหมเอ่ย มันจะลงขอบพอดีเลยอารมณ์เหมือนยางบีบเหล็กไว้อะ แล้วก็หาอะไรมาจิ้มลงนะครับ ผมเจียออกไปมิลหนึ่งแล้วเมื่อกี้ถ้ามันไม่ได้ผมก็จะเอา ออกไปเจียอีกหนึ่งมิล ทีละมิลนะครับ จะอยู่ประมาณนี้เลย ลองไปฝึกทำกันเอาเองนะครับ ก็ อยู่ที่ฝีมือของแต่ละคน เนี่ยก็ ไล่เคลียร์ เนี่ยไอ้ขอบนอกเนี่ยเห็นไหม ให้พยายามเคลียร์นะครับเนี่ย ให้ขอบทั้งสองอันเนี่ยขึ้นมาสูงๆให้ไอ้เหล็กเนี่ยลงเข้าไปในกลางร่องให้ได้นะครับ ถ้าเหล็กลงไปแล้วขอบนี้ไม่ขึ้นมาทั้งสองมันจะรั่วนะครับก็พยายามรัดจิ้มจิ้มจิ้มให้ลงนะครับ เนี่ยจิ้มให้มันลงแล้วก็ ลูกยางต้องต้องขึ้นขอบทั้งสองฝั่งนะครับ ลูกยางต้องขึ้นขอบทั้งสองฝั่ง แบบนี้เห็นไหม อ่ะดูไอ้นี่ ไอ้นี่มันกดหัวขอบยางไปแล้วเห็นไหม ขอบฝั่งนอกแล้วโดนกดไปไม่สนิทอ่ะเดี๋ยวก็ไปจัดแจงใหม่นะครับทำไงก็ได้ให้ มันไม่กดนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปงัดก่อนนะครับ ก็ค่อยๆดูไปนะครับมันมันยากไหมมันไม่ยากหรอกมันเกะกะนิดนึง มันก็ค่อนข้างหนักด้วยนะไอตัวแคลิปเปอร์ตัวเนี้ย ทำแรงไม่ได้เดี๋ยวมันขาดครับ เนี่ยผมตัดไปหนึ่งมิลนะพอดีเป๊ะเลย อ่ะก็ประมาณนี้เลย ไปไล่เช็คขอบกันเองนะครับ ให้มันขอบขึ้นมาสวยๆแบบเนี้ย ถ้ามันแหว่งแบบเนี้ยไม่ได้นะ เดี๋ยวผมต้องไปแก้ก่อน ก็อยู่ประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างนะครับ เอาง่ายๆเลย เนี่ย มันจะอยู่ขอบนอกนะเห็นไหม อ่าเหมือนที่คลิปแรกพูดไว้แล้วนะครับ ว่าใส่ยังไงดูขอบด้วยเห็นไหม ให้ดูขอบนอกนะครับ ดูขอบนอกมันจะเหมือนเหมือนฝาหม้อข้าวเห็นไหมถ้าเราคว่ำลงแบบเนี้ยไม่ได้เราก็ต้องหงายขึ้นนะครับหงายขึ้นแล้วก็สวมกับลูกสูบลงไปในลักษณะนี้เห็นไหมดูขอบนอกอะคล้ายๆฝาหม้อข้าวเห็นไหม เอาฝาหงายขึ้นมาอ่ะ ไอ้ลวดตัวเนี้ยมันจะอยู่ข้างในในทรงแบบนี้เลยขอบนอกเลย มาอยู่ขอบนอกแบบนี้ เห็นไหม มันจะอยู่ขอบนอกแบบนี้เลยข้างในเห็นไหม มันจะอยู่แบบเนี้ยแล้วก็งัดใส่กันอ่ะนี้ผมใส่ไม่ได้หรอกเพราะว่า สาธิตให้ดูเฉยๆมันจะอยู่แบบนี้มันอยู่ในมิดหมดเลยเห็นไหม มันอยู่ข้างในมิดเห็นไหมมันจะห่อกันข้างในมิดเลยไอ้นี้ก็จะอยู่หัวก็ประจบกันพอดีเลยหรือว่าถ้ามันขี่กันก็ไปเจียออกอ่ะไปเจียก็ออกกันเอาเองนะเนี่ยมันจะอยู่ในนี้เห็นไหม มันอยู่ขอบในในสุดนี่เลยเห็นไหมที่ผมใส่เมื่อกี้ มันก็อยู่แบบนี้ซ่อนอยู่ข้างในแบบนี้ รอบวงกลมเลยแล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็จะมาบรรจบกัน มันจะอยู่ขอบๆนี้มันจะเก็บมิดหน่อยเห็นไหมมันจมหายมิดไปข้างในเลยเพราะว่า มันเก็บหมดแล้ว สังเกตดีๆมันเก็บหมดแล้วเห็นไหมแล้วพยายามเก็บขอบนะครับ เก็บขอบนะครับเนี่ยให้ขึ้นขอบนะครับเนี่ยขอบนอกของขอบในให้ขึ้นขอบด้วยเวลาใส่เหล็กเข้าไปนะครับอย่าให้มัน กดอย่าให้เหล็กกดขอบนะเนี่ยให้มัน เหล็กอะเข้าไปข้างในแบบนี้ เห็นไหมให้มันเก็บเหล็กให้ดีที่สุดให้มันอยู่มิดแบบนี้เลยบางอันเนี่ย บางอันคือเหล็กมันไปกดขอบข้างนอกแบบนี้ อ่าบางอันนะเหล็กมันไปกดขอบข้างนอก แบบนี้ แบบนี้นะ ไม่ถนัดเลย บางอันนะเหล็กมันจะอยู่ขอบนอกประมาณนี้อ่าขอบขอบนี้เลย แล้วก็มันจะไปบี้ขอบข้างนอกเนี่ยลงไปเหล็กไม่ได้อยู่ข้างในยางแล้วเหล็กมันจะตกขอบอยู่ข้างในนี่เห็นไหมแบบนี้ไม่ได้ต้องให้มันอยู่ในร่องนี้ เนี่ยต้องให้มันอยู่ในร่องมิดสนิทแบบนี้นะครับเนี่ย แบบนี้เลยต้องให้มันอยู่ในร่องมิดแบบนี้ อ่ะก็เป็นแนวทางนะครับ สำหรับใครจะเปลี่ยนอะไรก็ตามนี้เลยส่วนไอ้ตัวนี้คือตีออก ถอดออกแล้วก็เปลี่ยนลูกยางตัวใหม่ให้เลย ตัวอย่างก็ เห็นไหมเปลี่ยนลูกยางตัวใหม่แล้วก็หาจาระบีสำหรับเบรกมาใส่ด้วย จาระบีสำหรับเบรกเป็นหลอดอะซื้อมาไว้เลยนะครับซื้อมาไว้เลยไม่เสียหาย อ่ะก็ประมาณนี้แหละฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยนะครับ